เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สร้างความวิตกกังวล การป้องกันต้องทำอย่างเต็มที่ด้วยความรู้และความเข้าใจ มาฟังคุณหมอผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้เพื่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันครับ โรคโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
โรคโควิด สิบเก้า นั้นเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับในที่นี้เราเรียกสั้นๆว่าเชื้อโควิดแล้วกันนะครับ เชื้อนี้อยู่ในธรรมชาติเมื่อเข้าสู่ร่างกายมนุษย์นั้นจากทางหลักที่จะเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ก็คือระบบการหายใจนะครับก็คือทางจมูก และทางปากของเรา นอกจากนั้นแล้วอาจจะเข้าทางเยื่อบุต่างๆเช่นทางในตาได้เชื้อโรคเมื่อเข้าไปแล้วก็จะไปเพิ่มจำนวนในจมูกในด้านหลังโพรงจมูกของเราในลำคอแล้วก็จะลงไปถึงปอดคนที่ได้รับเชื้อโควิดเข้าไปแล้วเนี่ยจะเกิดอาการปอดอักเสบขึ้นได้จำเป็นที่ต้องได้รับการดูแลรักษาเป็นพิเศษนอกจากนั้นแล้วเชื้ออาจจะไปสู่อวัยวะต่างๆได้เหมือนกับปอดอักเสบจากเชื้ออื่นๆครับ
โรคโควิด สิบเก้า มีความน่ากลัวอย่างไรบ้างครับ
โควิด สิบเก้า นั้นอันตรายต่อมนุษย์เราก็คือมันทำให้เกิดปอดอักเสบนะครับซึ่งก็จะมีคนไข้ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ติดเชื้อทั้งหมดแต่มีเพียงแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่จะเกิดปอดอักเสบรุนแรงนะครับแล้วก็มีแค่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นปอดอักเสบรุนแรงจนถึงขั้นวิกฤตแล้วก็จำเป็นจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจซึ่งคนกลุ่มนี้ก็จะมีความเสี่ยงในการที่จะเสียชีวิตได้ง่ายขึ้นครับ
ขอคำแนะนำการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่ดีที่สุดครับ
วิธีการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ดีที่สุดก็คือปฏิบัติตัวตามมาตรการควบคุมโรคที่ทางภาครัฐแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านหลีกเลี่ยงการมั่วสุมกันอยู่เป็นกลุ่มก้อนการใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่ออยู่นอกบ้านหรือแม้อาจจะต้องใส่ในบางครั้งถ้าเราอยู่ในบ้านที่มีคนอยู่กันเยอะๆเรื่องของการรักษาระยะห่างทางสังคมเรื่องของการล้างมือเมื่อเวลาเราหยิบจับสัมผัสวัตถุต่างๆถ้าเราสามารถดูแลตามมาตรการควบคุมโรคได้แล้วก็รอจนเวลาถึงที่มีวัคซีนที่มีความปลอดภัยเพียงพอสำหรับประเทศไทยและเราได้รับวัคซีนเสริมเข้าไปแล้ว สุดท้ายก็จะทำให้การควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยดีขึ้นนะครับแล้วก็ประชาชนก็จะเกิดความปลอดภัยสูงสุด
รู้สู้โรคโควิด สิบเก้า แล้วชนะไปด้วยกัน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า จะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของพวกเราทุกคน ใช้ชีวิตอย่างไรให้ปลอดภัย คุณหมอผู้เชี่ยวชาญมีคำแนะนำครับ ใช้ชีวิตอย่างไร ให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ครับ
สำหรับประชาชนนั้นการดูแลตัวเองให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั่วไป เป็นพื้นฐานที่จะป้องกันโรคทุกชนิดนะครับรวมทั้งโรคโควิด สิบเก้า นั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการพยายามรักษาระยะห่างทางสังคมนะครับการหลีกเลี่ยงการเข้าไปในสถานที่ที่มีคนอยู่จำนวนมากและในกรณีที่เราอยู่นอกบ้านนั้นการใส่หน้ากากจะมีความจำเป็นในการที่จะลดการแพร่กระจายเชื้อจากคนสู่คนนะครับ
การอยู่ร่วมกันภายในบ้าน ทำอย่างไรให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ครับ
สมาชิกในบ้านทุกคนคงจะต้องร่วมมือกันในการที่จะ ลดโอกาสการแพร่กระจายเชื้อนะครับใครที่จำเป็นจะต้องออกไปนอกบ้านด้วยภารกิจต่างๆเมื่อกลับเข้ามาบ้านแล้วหลีกเลี่ยงการที่จะสัมผัสสมาชิกร่วมบ้านจะต้องล้างไม้ล้างมือให้สะอาดถ้าเป็นได้อาจจะอาบน้ำเพราะว่าเชื้อโควิดนั้นไม่ได้ฆ่ายากนะครับและเมื่ออยู่ในบ้านนั้นควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตที่คลุกคลีกันใกล้ชิดในช่วงนี้คงต้องพยายามรักษาระยะห่างกันไว้ใส่หน้ากากเมื่อเราจะออกนอกบ้านล้างมือทุกครั้งล้างมือบ่อยๆเมื่อหยิบจับสัมผัสวัตถุต่างๆครับ
ขอคำแนะนำในการดูแลสุขภาพรักษาร่างกายให้แข็งแรงครับ
สิ่งที่สำคัญก็คือการรักษาสุขลักษณะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารที่เพียงพอดื่มน้ำสะอาดที่เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงและก็มีภูมิต้านทานต่อการติดเชื้อไม่ใช่แค่เฉพาะเชื้อโควิดอย่างเดียวสิ่งที่สำคัญในช่วงเวลาขณะนี้อีกอันหนึ่งก็คือการทำสภาพจิตใจให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะครับรับฟังข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้โดยเฉพาะในส่วนของหน่วยงานทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาทั้งหมดนี้จะช่วยทำให้ร่างกายและจิตใจของเรามีความพร้อมนะครับเพราะเราอาจจะต้องอยู่กับเรื่องของโควิดนั้นไปอีกนานทีเดียว
สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ รักษาระยะห่างระหว่างกัน ฝึกให้ชิน เตือนตัวเองและคนรอบข้าง เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สวัสดีครับ
เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า จะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของพวกเราทุกคน ใช้ชีวิตอย่างไรให้ปลอดภัย คุณหมอผู้เชี่ยวชาญมีคำแนะนำครับ ใช้ชีวิตอย่างไร ให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ครับ
สำหรับประชาชนนั้นการดูแลตัวเองให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั่วไป เป็นพื้นฐานที่จะป้องกันโรคทุกชนิดนะครับรวมทั้งโรคโควิด สิบเก้า นั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการพยายามรักษาระยะห่างทางสังคมนะครับการหลีกเลี่ยงการเข้าไปในสถานที่ที่มีคนอยู่จำนวนมากและในกรณีที่เราอยู่นอกบ้านนั้นการใส่หน้ากากจะมีความจำเป็นในการที่จะลดการแพร่กระจายเชื้อจากคนสู่คนนะครับ
การอยู่ร่วมกันภายในบ้านทำอย่างไรให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ครับ
สมาชิกในบ้านทุกคนคงจะต้องร่วมมือกันในการที่จะ ลดโอกาสการแพร่กระจายเชื้อนะครับใครที่จำเป็นจะต้องออกไปนอกบ้านด้วยภารกิจต่างๆเมื่อกลับเข้ามาบ้านแล้วหลีกเลี่ยงการที่จะสัมผัสสมาชิกร่วมบ้านจะต้องล้างไม้ล้างมือให้สะอาดถ้าเป็นได้อาจจะอาบน้ำเพราะว่าเชื้อโควิดนั้นไม่ได้ฆ่ายากนะครับและเมื่ออยู่ในบ้านนั้นควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตที่คลุกคลีกันใกล้ชิดในช่วงนี้คงต้องพยายามรักษาระยะห่างกันไว้ใส่หน้ากากเมื่อเราจะออกนอกบ้านล้างมือทุกครั้งล้างมือบ่อยๆเมื่อหยิบจับสัมผัสวัตถุต่างๆครับ
ขอคำแนะนำในการดูแลสุขภาพรักษาร่างกายให้แข็งแรงครับ
สิ่งที่สำคัญก็คือการรักษาสุขลักษณะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารที่เพียงพอดื่มน้ำสะอาดที่เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงและก็มีภูมิต้านทานต่อการติดเชื้อไม่ใช่แค่เฉพาะเชื้อโควิดอย่างเดียวสิ่งที่สำคัญในช่วงเวลาขณะนี้อีกอันหนึ่งก็คือการทำสภาพจิตใจให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะครับรับฟังข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้โดยเฉพาะในส่วนของหน่วยงานทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาทั้งหมดนี้จะช่วยทำให้ร่างกายและจิตใจของเรามีความพร้อมนะครับเพราะเราอาจจะต้องอยู่กับเรื่องของโควิดนั้นไปอีกนานทีเดียว
สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ รักษาระยะห่างระหว่างกัน ฝึกให้ชิน เตือนตัวเองและคนรอบข้าง เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สวัสดีครับ